สวัสดีครับ เพิ่งเริ่มทำงานนะครับ อายุ ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ จะวางแผนการเงินยังไงดีครับผม สิ่งที่คนเพิ่งจบมานะครับ สิ่งที่ไม่แน่นอนคืออะไรครับ รายได้ไม่แน่นอน ไม่รู้จะผ่านโปรไหม จะเปลี่ยนงานไหม งานนี้จะชอบหรือเปล่านะครับผม ช่วงโควิดจะเป็นยังไงนะครับผม แต่สิ่งที่แน่นอนคืออะไรครับ ส่วนใหญ่นะครับผม คนอายุ ยี่สิบ เนี่ยนะครับ ยังไม่มีสวัสดิการนะครับผม แล้วก็อยากผ่อนรถ อยากมีรถเป็นของตัวเอง อยากมีภาระนะครับผม แล้วก็มีภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ต้องกตัญญูนะครับ ตอบแทนบุญคุณด้วยนะครับผม และอีกส่วนหนึ่งคือยังไม่ค่อยมีเงินที่จะออมนะครับ ดังนั้นนะครับผมแนะนำนะครับ การออมแบบยืดหยุ่นนะครับผมประกันควบการลงทุนครับ ข้อดีคือออมไม่เท่ากันต่อปีก็ได้ หยุดส่งบางปีก็ได้ ถอนเงินมาใช้ก็ได้นะครับผมเลือกทุนประกันสูง ความคุ้มครองสูงก็ได้เหมือนกัน หรือเลือกออมสูงก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เขียนเครื่องหมายดาวไว้นะครับผม อันนี้ลองถามนักวางแผนการเงินดูทีละกันในรายละเอียดนะครับ ข้อจำกัดครับผม อันนี้นะครับแบบยืดหยุ่นนะครับ ต้องออมต่อเดือนนะครับ เริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ถ้าเทียบกับแบบการันตีนะครับ มีการออมเริ่มต้นที่เดือนละ สามร้อย บาท ปีละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือข้อจำกัดนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนข้อเด่นของแบบยืดหยุ่นคือความคุ้มครองครับ เอ่อ เบี้ยประกันที่ต่อเดือน หนึ่งพัน บาทนะครับ คุ้มครองสูงสุดที่ หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ รายละเอียดลองลองถามนักวางแผนการเงินอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นะครับน้องๆนะครับที่เพิ่งจบมานะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับ เก็บเงินนะครับผมเพื่อความคุ้มครอง เก็บเงินเพื่อสุขภาพนะครับสำเร็จนะครับผมครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ